าว scatter มายังได้ลุ้นอยู่ สวย อือหือ โอ้โหเกมแข็งเออ ยี่สิบบาทครับผม เหลือห้าฟรี โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีคุณทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมนะครับผมเอาวันนี้ก็อยู่ที่เกมมาเฟียสองอีกแล้วนะครับผมมาดูนะฮะในทุน สองพัน บาทนะวันนี้ก็มาดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปดูกันเลยที่ bet ห้าสิบบาทนะครับผมมาดูมา auto spin ไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปผมใหม่นะฮะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม มาครับห้าสิบบาทนะครับผม ต่อหรือเปล่าคุณดู โอ้ยยังไง เอาแล้วฮะชิวๆมาสามตัวครับสิบห้าบาทนะครับผม โบบาไปสี่ตัวยี่สิบวายขึ้นหนึ่งตัวครับแล้วโอ้โหไม่มีตัวจ่ายเย็ดเค มาแล้วฮะแปดสิบบาทครับผมวายหนึ่งตัว สวยนั่นแหละหนึ่งร้อยคนดู อือหือ เอาแล้ว scatter มาหรือเปล่าเนี่ยครับผมแล้วยังไงขอหนึ่งตัวไป หนึ่งตัว ไม่มีคนดูโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชม โอ้ยหลังกระดานคนดูสวย เอ้ยแล้วยังไงครับสแกตมีไหมโอ้โหหนึ่งตัว ไม่มาอีกแล้ว อะไรอ่ะคนดู เฮ้ยมา ยี่สิบครับผม อีกยี่สิบครับผม โอ้โหสองคอมโบ อือหือ จ่ายยากจัดอะ What's the hands up พันสามแล้วนะ อู้ยแล้วดอกนี้สี่ร้อยแปดสิบบาท สวย ไหลบี้ครับผมคุณดูยังไง อ๋อ มายังไงก่อนนะฮะห้าร้อยแปดสิบบาทนะครับผมคุณดูดอกนี้นะฮะ พันแปดเฉยนะครับผมคุณดูนะซื้อฟรีเกมเท่าไหร่สามพันเจ็ด ตังค์ไม่ถึงอะดิคนดูนะฮะ bet สามสิบซื้อเท่าไหร่สองพันสอง bet สามสิบยังสองพันสองอะ bet ยี่สิบเท่าไหร่ คิดว่าซื้อมันจะได้หรือเปล่าคนดู ลองดูแล้วกันนะฮะพันห้าคนดู จัดเลยแล้วกันนะฮะ ลุย มาครับสิบสองฟรี ลุยกันต่อครับผมท่านผู้ชมโอ้โห ถ้าตัวผู้หญิงมานะผมบอกเลยโคตรคุ้มอะ โบบาไปครับผมมาดู เฮ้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  โอ้มาก็มาดิครับ เหลือหกฟรีแล้วนะ สวยเพื่อนสวยวายหนึ่งตัวครับ โอ้ยมาอีกร้อยเฮ้ยวายอีกสองตัวคุณดูแล้วดอกนี้ โอ้ย ไม่มีตั๋วจ่ายคนดูนะฮะสองร้อยสามสิบสองบาทนะครับผมเสียดายจัดเลย ถ้ามีสักตัวเลยผมบอกเลยปังอ่ะโคตรปังอ่ะ เอาละฮะคูณหกเราได้หรือเปล่าดูโอ้ยสองร้อยมายังไงต่อครับสวยเพื่อนสวย ไหลอีกครับบายมา ขอโหดครับผมอีกหนึ่งร้อยเหรอ อย่างนั้นแหละครับผมมาดูมันต้องอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชม หกร้อยแปดสิบหกบาทเนี่ยครับผม เหลือสามฟรี มาขอคุ้มหน่อยแล้วกัน ซื้อไปตั้งพันห้า ฮึบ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  เอาแล้วครับฟรีในฟรีหรือเปล่านะครับผมยังไงเฮ้ยมาดิฟรีในฟรี แล้วมันสวยจัดบวกไปสิบสองฟรีครับผมมาดู ลุย กำไรต้องมาแล้วแหละ ต้องมาแล้วแหละครับผมจังหวะนี้ โอ้ยหัวใจสีม่วงไม่มาแถวแรกถ้ามาในบึ้มบัมเอ็กจัดเลยนะ เอาแล้วครับผมยังไง อืม อืมไม่เอาดิเพื่อน มา เอ้ยสวยยังไหลอยู่ โอ้โหเหลือห้าฟรีแล้ว เอ้ย โอ้โหเย็ดเค วายสองตัวครับ โอ้ยล้างกระดานไปหนึ่งที เอาไปอีกครับผม ก็มาดีครับท่านผู้ชม สี่ร้อยสี่สิบบาทนะครับผม เฮ้ยยังไง สวย โอเคนะฮะ กำไรหนึ่งร้อยบาทโอ้โห สุดยอด ของจริงซื้ออีกรอบแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา อีกพันห้านะ ไม่รู้รอบนี้จะดวงดีหรือเปล่านะ ลุยกันไปนะฮะ โอ้ยไม่ใช่ละ เอาแล้วครับฟรีในฟรีหรือเปล่า scatter คอหนึ่งตัวไป จะได้ยาวๆ scatter มายังได้ลุ้นอยู่ สวย อือหือ โอ้โหเกมแข็งเปิ๊ก ยี่สิบบาทครับผม เหลือห้าฟรีสุดท้าย ยังไง โอ้โห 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 เหลือสองฟรี จ่ายผมมาแค่ร้อยสิบแปดบาท ไม่ได้นะอย่างนี้อู้สามร้อยยี่สิบได้อยู่ดอกนี้โอ้โห ดอกเดียว เอาแล้วครับผม น่าจะหมดตูดนะดูทรงแล้ว ทรงไม่ค่อยดีเลย <laughs> อีกเจ็ดร้อยห้าสิบบาทครับผมมาดู ลุยซื้ออย่างเดียวนะฮะ จัดกันไป มา ลุยยาวๆครับผม เปิดแรกมาสิบสองบาทก่อนเลยครับไวหนึ่งตัวโอ้โห สวยเลยครับเอามาอีกนั่นแหละเพื่อน มันต้องอย่างนั้น โคตรโหโคตรปัง อ้าวเฮ้ยทำไมเบ็ดสิบเข้าดีจังอ่ะ ฮัลโหล ว้าว สวยจัด เขาตึงครับผมมาอีกสองร้อยแปดบาทนะฮะ เอาแล้วฮะยังไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกลือเลยทีนี้ มาสิบบาทครับผม สวยล้างกระดานคนดูคูณสิบผมมาเป้า สวย โอเคนะฮะก็ถือว่ารัวอยู่นะ มาอีกสิครับคนดูไวสองตัว วู้ฮู้ฮู้ฮู้ รัวจัด แล้วมันรัวจัด มาครับผมยังไง ยังไง โอ้โหดอกนี้สวย บึ้มบั้ม โอ้โหเจ็ดร้อยแปดบาทเลยนะ โอเคนะครับผมคนดูนะฮะวันนี้ก็ พอเลยแล้วกันนะกำไรสองร้อยนะครับผมก็ดีกว่าไม่ได้นะฮะ <coughs> โอ้เพราะว่าเกมมันแข็งมากเลยนะเออเราซื้อไปสามรอบเย็ดแค่กว่าจะได้นะคนดูนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะจะได้มีกำลังใจในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับท่านผู้ชมสวัสดี ครับ